อืม โอ้โหมันกลับมาช่วยนารุกันเต็มเลย
ผมเก็บไปแล้วนะลูก
ละ ผมพยายามสอยอยู่ที่นี่เอา
ตาย
ตาย เอาแตก
Stay out of it next time!
ถึกโดน snipe นี่ไงกูอยู่นี่ snipe vs snipe
ขอพักฉี่แป๊บ
วะ เอาแม่งไปเลยเหรอ ยังไม่หนีอีก แล้วครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ Mecha Break ทุกคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละคร Narukami นะครับเป็นตัวละครสไนเปอร์ที่ยิงได้แรงที่สุดในเกมและเป็นตัวอันตรายมากๆเลยถ้าหากว่าไม่มีตัวแก้ทางนะครับความพิเศษของสไนเปอร์ Narukami ในเกมนี้นะครับคือมันสามารถที่จะยิงตอนหายตัวได้นะครับจึงทำให้มันเป็นศัตรูที่อันตรายโคตรๆเลยนั่นเองนะครับอย่างผมขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะครับแล้วก็ผมซูมยิงอันนี้ก็เป็นสไนเปอร์ที่เกมอื่นทำนะครับ แต่สไนเปอร์ในเกมนี้นะครับคุณสามารถที่จะหายตัว และยิงแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือคุณสามารถที่จะหายตัวและยิงศัตรูจะไม่รู้เลยนะครับว่า เรายิงมาจากที่ไหนเห็นไหมครับศัตรูจะเห็นเฉพาะลำแสงที่พุ่งออกจากปืนนั่นเองนะครับผมโดยที่เขาจะไม่รู้เลยว่าตัวละครเราอยู่ที่ไหนเพราะฉะนั้นในการเล่น Narukami เนี่ยคุณจะต้องหายตัวก่อนแล้วค่อยยิงนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วก็ตามหลักของสไนเปอร์ทั่วสากลโลกนะครับหลังจากที่เรายิงเสร็จนัดแรกเนี่ย เราจะย้ายตำแหน่งนะครับผม แล้วก็มายิงตำแหน่งอื่นแบบนี้นะครับผมซึ่งแค่นี้เลยนะครับผมจะทำให้ศัตรูเนี่ยรำคาญกับเรามากๆเพราะว่าเขาจะหาเราไม่เจอนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือคร่าวๆของ Narukami นะครับมาเริ่มต้นด้วยการคลิกซ้ายก่อนเลยนะครับการคลิกซ้ายจะเป็นการยิงกระสุน Beam Autocannon แบบนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าไอ้ปืนเนี่ยแค่อาวุธหลักของมันเนี่ย มันก็เป็นอาวุธที่ดีมากแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่า อาวุธ Beam Autocannon เนี่ยที่ยิงเป็นเส้นแบบนี้นะครับมันจะทำงานแบบ hit scan ก็คือ มันจะโดนทันทีเลยยิงปุ๊บคือโดนเลยนะครับผมลองนะ1 2 3แบบนี้นะครับคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ากระสุนจะพุ่งเข้าไปหาศัตรูทันทีที่เราคลิกเลยนะครับ1 2 3แบบนี้นะครับผม กระสุน autocannon เนี่ยถามว่าหลบได้ไหมมันหลบได้นะครับแต่ว่ามันหลบยากมากเพราะว่ามันทำงานเกือบจะ hit scan เลยนั่นเองนะครับซึ่งด้วยความที่อาวุธนี้มันสามารถที่จะยิงเข้าศัตรูได้เร็วมากนะครับจึงทำให้แบบถ้าเราโดนยิงต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเลยนะครับเพราะว่า เราจะหลบได้ก็ต่อเมื่อเรา dash หลบเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับผมเลยบอกว่าแค่อาวุธเริ่มต้นของมันเนี่ย Beam Auto Cannon เนี่ยก็เป็นอาวุธที่โคตรน่ารำคาญแล้วนั่นเองนะครับ โดยระยะในการ lock on ของ Beam Auto Cannon นะครับมันจะอยู่ประมาณ 500 เมตร ถ้าหากว่าหลุด 500 เมตร เราจะไม่ lock on แล้วนั่นเองนะครับ แต่เรายังสามารถยิงได้ถ้าเราทาบเป้าตรง มันคือการเล็งเองแบบนี้เราก็ยังสามารถยิงได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเข้าระยะปุ๊บมันจะมี lock on ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ควรจะชินกับระบบ lock on นะครับ lock on เมื่อไหร่ต่อให้อยู่มุมจอแบบนี้ยิงยังไงก็โดนนะครับ นี่คือกรณี lock on แล้วนะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อาวุธประเภท beam นะครับผมคุณผู้ชมสังเกตว่ามันจะ reload เองนะครับ คือเราไม่ต้องกด R reload เลย แต่มันจะค่อยๆรีขึ้นมาเอง ก็ประมาณนี้สำหรับการยิงคลิกซ้ายปกตินะครับผม ทีนี้มาดูโหมด sniper กันบ้างครับผม โหมด sniper จะเกิดขึ้นโดยการกดคลิกขวาค้างนะครับ ให้คุณผู้ชมดู interface คร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมกดคลิกขวาค้างตัวละครจะทำการชาร์จปืน 1 2 3 4 ซึ่งในขณะที่เรากำลังชาร์จปืนอยู่นะครับ ให้สังเกตวงกลมตรงนี้นะครับผมวงกลมที่เป็น interface ตรงกลางนะครับ ถ้าเราทำให้ศัตรูอยู่ในวงกลม จะมี lock on ขึ้นมาเห็นไหมครับ แต่ถ้าหากว่าเอาออกก็ไม่มีแบบนี้นะครับผม สมมุติถ้าผมให้ศัตรูอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมกดยิงตัวละครเราจะ lock on ไปหาศัตรูทันทีนะครับลองดูนะ1 2 3เห็นไหมครับทางนี้บ้าง1 2 3ยิงเห็นไหมครับ ก็คือให้ศัตรูถูก lock on อยู่ในระยะวงกลมขึ้นสถานะสามเหลี่ยมแบบนี้ เราจะสามารถยิงศัตรูได้นั่นเองนะครับผม แต่ในกรณีกลับกันถ้าหากว่าหลุดระยะแบบนี้นะครับ ถ้าเรายิงมันจะไม่โดน อันนี้คุณผู้ชมพอจะเข้าใจแล้วนะครับว่าเวลาเราจะล็อกยิงศัตรูเราจะต้อง lock on ไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้โหมด sniper จะมีกระสุนแค่ 3 นัดนะครับผม และถ้าหากว่าเรายิง มันก็จะรีกลับมาเหมือนเดิมสังเกตไหมครับ มันจะค่อยๆรีกลับมา ในทางกลับกันถ้าผมไม่ปล่อยให้มันชาร์จเต็มเราจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผมยิงเลย จะสังเกตว่า damage มันเบามากนะครับผม และถ้าเรารีบยิงเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือกระสุนเราจะหมดเห็นไหมครับ กดคลิกก็ยิงไม่ได้ และในขณะที่กระสุนหมดเราไม่สามารถชาร์จปืนได้นะครับ ต้องรอกระสุนมาก่อนมันถึงชาร์จ1 2 3 4พอจะเข้าใจการทำงานแล้วใช่ไหมครับ โดยปกติแล้วการเล่น Narukami นะครับ เราจะขึ้นไปส่อง snipe ในที่สูงนะครับผมในที่ที่ศัตรูแบบอาจจะหาเราไม่เจอนะครับ พอเราเริ่มได้มุมแล้วเราก็ กด ปล่อยตัวปลอมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสอนทีหลังดีกว่า เอาเรื่องนี้ก่อน 1 2 3 4 ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง damage ของการชาร์จสุดเนี่ยเป็นอะไรที่แรงมากเลยนั่นเองนะครับคือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะ one shot ศัตรูได้เพราะเกมนี้มันไม่ได้แบบ headshot ได้เหมือนเกมอื่นนะครับแต่การที่เรายิง snipe ใส่ศัตรูหนึ่งนัดแบบนี้เนี่ย จะทำให้ศัตรูรู้สึกกลัวแล้วก็แบบพยายามหา cover นะครับเพราะว่าถ้ายังฝืนสู้ต่อเนี่ยโดนยิงซ้ำอีกนัดก็คือ ตายแน่นอนนะครับผม ประมาณนี้ระยะการล็อกยิงของ sniper นะครับผมจะมีระยะที่ไกลสูงสุดอยู่ที่ 1,000 หน่วยนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าศัตรูอยู่ในระยะ 1,000 หน่วยเนี่ยเราสามารถที่จะล็อกยิงได้แต่ถ้าเกินระยะนี้ไปนะครับเราจะไม่สามารถ lock on ได้แต่คุณผู้ชมยังสามารถยิงศัตรูได้ด้วยการเล็งด้วยตัวเองนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับโหมด sniper และข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งของการชาร์จยิงนะครับ Narukami จะไม่สามารถชาร์จยิงกลางอากาศได้นะครับอย่างเช่นผมลอยตัวนี้ผมกดคลิกขวาไม่ได้นะครับผมกดคลิกขวาเล็งไม่ได้ วิธีในการเล็งเนี่ยคือเราจะต้องยืนอยู่บนพื้นที่มั่นคง อย่างเช่นพื้นแบบนี้ หรือ กรณีเราใช้ skill นะครับผมไต่กำแพงแบบนี้และชาร์จยิงได้เช่นเดียวกัน แบบนี้นะครับผม โอเคแต่ว่าที่ผมทำไปเมื่อกี้มันคือ skill 2นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะทีนี้เรามาเริ่มต้นที่ skill เลยแล้วกันรอบนี้ผมจะเรียงไปทีละ skill ก็คือ1 2 3เลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้สับสน skill ที่1ของ Narukami นะครับเขาจะปล่อยโดรนออกมาแบบนี้นะครับ จะมีโดรนตัวนี้ขึ้นมา ซึ่ง ในขณะที่ปล่อยโดรนออกมาเนี่ย เราจะเข้าสู่สถานะล่องหนนั่นเองนะครับตัวละครเราสีม่วงๆเนี่ยคือเรากำลังล่องหนอยู่นะครับโดรนสามารถที่จะปล่อยได้สูงสุด3ตัว แบบนี้ และถ้าหากว่าเราโจมตีนะครับผม โดรนมันจะโจมตีไปพร้อมกับเราด้วยผมจะยิงธรรมดานะครับ เห็นไหมครับว่า โดรนตัวซ้ายตัวขวาจะช่วยเรายิงด้วยนั่นเอง ซึ่ง damage ที่โดรนทำเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่ากับร่างต้นนะครับแต่ว่าคิดซะว่ามันคือ damage เสริมที่ดีมากเลยนั่นเองนะครับผม เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ทำ damage แรงเท่าเราแต่การที่มีโดรนมาช่วยยิงเนี่ยก็จะเสริมเรื่องพลังโจมตีได้เลยนั่นเองนะครับทีนี้คุณผู้ชมก็น่าจะมีข้อสงสัยว่าแล้วถ้าเราชาร์จ sniper ล่ะโดรนมันจะยิงเป็น snipe กับเราไหมคำตอบคือใช่ครับดูนี่นะ คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าชาร์จ sniper 1 2 3ตัวปลอมมันช่วยยิงด้วยนะครับ ทีนี้ในทางกลับกันนะครับถ้าหากว่าผมขึ้นเขาเนี่ยสมมติว่าปกติ Narukami จะอยู่ตามเขาใช่ไหม ผมวางตัวปลอม ผมวางตัวปลอม แล้วเราก็เล็ง1 2 3 4ยิง คุณผู้ชมมาสังเกตเลยนะครับว่า ทั้ง3ตัวเนี่ยทั้งเราและตัวปลอมอีก2เนี่ยจะโจมตีพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่คือการรีด damage สูงสุดของ Narukami นะครับก็คือการเรียกตัวปลอมออกมาช่วยโจมตีนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นในการเล่น Narukami นะครับก่อนที่เราจะซูมยิงศัตรูเนี่ยเราควรที่จะเรียกร่างปลอมออกมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเพื่อที่จะให้พวกมันช่วยเสริม damage ให้กับเรานั่นเองนะครับ เปิด2นัดตายอ่ะดูนะ <laughs> เป็นไงครับคุณผู้ชม โอเคทีนี้ผมจะ บอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โดรนเนี่ยถ้าหากว่าเราเรียกออกมา มันจะสร้างตัวปลอมไว้ใช่ไหมกรณีเราออกห่างจากตัวปลอมนะครับจะทำให้ตัวละครเราเองออกจากสถานะล่องหนด้วยนะครับผมจะถอยหลังนะ ตัวละครเราจะออกมาเหมือนเดิมนะครับผมจะออกมา เป็นสถานะปกติตอนนี้ศัตรูสามารถมองเห็นเราได้นะครับแต่ในทางกลับกันถ้าผมถอยกลับเข้าไป ผมก็จะหายตัวอีกรอบหนึ่ง หมายความว่า ถ้าเราเข้าใกล้โดรนนะครับตัวละครเราจะอยู่ในสถานะหายตัวทันทีนั่นเองนะครับศัตรูจะไม่สามารถมองเห็นเราได้เลยแต่ถ้าในกรณีกลับกันถ้าเพื่อนๆออกจากโดรนแบบไปไกลเลยนะครับผม ออกมาไกลขนาดเนี้ย มันจะเป็นการยกเลิกโดรนไปเลยนั่นเองนะครับพอเข้าใจภาพเลยใช่ไหมครับก็คือเราสามารถที่จะออกห่างได้ แต่ถ้าเรากลับเข้าไปเลยมันก็จะหายตัวต่อแต่ถ้าเราบินขึ้นเหมือนกันครับหลักการเดียวกัน เห็นไหมครับถ้าหากว่าเรากลับมามันก็จะกลับมานี่เหมือนเดิมหายตัวเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ และในทางกลับกัน กรณีคุณผู้ชมกำลังบินหนีศัตรูนะครับอย่างเช่นเพิ่งจะยิงเสร็จไปนัดหนึ่งต้องการย้ายไปจุดโน้นนะครับเราสามารถกดหายตัวกลางอากาศได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมบินอยู่ผมกดเลขหนึ่ง แบบนี้นะครับพอหายปุ๊บกดหนึ่งอีกรอบหนึ่งแบบนี้ กดหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ก็จะช่วยให้เราพ้นจากสายตาของศัตรูได้ในระยะเวลาสั้นๆนั่นเองนะครับผม ก็คือที่จะบอกก็คือเวลาเราบินไปนะครับเราสามารถที่จะกดหนึ่งเพื่อหายตัว สั้นๆแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือ ทั้งหมดของ skill 1นะครับทีนี้เราจะมาพูดถึง skill 2กันบ้างครับผม skill 2นะครับตัวละครเราจะทำการ ยิงสลิงเพื่อไปเกาะกับอะไรบางอย่างนะครับ สามารถยิงที่พื้นได้ยิงที่กำแพงที่ภูเขาได้แม้แต่ในน้ำก็สามารถที่จะยิงสลิงได้นะครับหลังจากที่เรายิงขึ้นไปนะครับผมตัวละครเรามันจะไปเกาะอยู่กับผนังหรือว่าพื้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับและเข้าสู่สถานะล่องหนทันที แต่ถ้าหากว่าเราเริ่มโจมตีศัตรูนะครับตัวละครเราจะออกจากสถานะล่องหนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงนะยิงธรรมดา ตัวละครเราจะออกจากสถานะล่องหนเลยนั่นเองนะครับผมซึ่งจะแตกต่างจาก skill 1นะครับ อย่าง skill 1เนี่ย เรามีตัวปลอมใช่ไหมเรายิงปุ้งตัวละครเราออกจากล่องหนแล้วก็ล่องหนต่อแต่ถ้าหากว่าเรายิงสลิงขึ้นไปเนี่ย แต่ถ้าเรายิงสลิงขึ้นไปแบบนี้ เรายิงปุ๊บออกจากล่องหนทันทีไม่กลับมาแล้วนั่นเองนะครับผม ให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับทีนี้ skill นี้มันมีประโยชน์อะไรมันจะมีประโยชน์ในกรณีที่บางทีมันไม่มีพื้นให้ยืนนะครับสมมติว่านี่เป็นผนังกำแพงนะครับผม แล้วผมแบบ แหมอยากหาที่ตรงนี้มุมส่อง snipe ตรงนี้มันดีจริงๆผมหันขึ้นไปให้มีสัญลักษณ์นี้ขึ้น กด ผมเกาะกำแพงแบบนี้ แล้วแบบ ขอสักนัดหนึ่งเหรอวะ โป้งแล้วก็ค่อยย้ายจุดกดเลขหนึ่งหายตัวแบบนี้นะครับผม ทีนี้ skill นี้นะครับสามารถที่จะใช้ใส่ศัตรูโดยตรงได้ด้วยนะครับผมซึ่งแต่ก่อนมันทำไม่ได้นะครับ เวลาเราเริ่มเข้าระยะ lock on นะครับคุณสังเกตว่า skill 2ของเราเนี่ย ให้ประมาณนี้ระยะประมาณนี้เห็นไหมครับว่า skill 2มันจะเรืองแสงนะครับผมถอยออกมันจะไม่มีแต่ถ้าเข้าใกล้ มันจะเรืองแสงในจังหวะนี้ถ้าเรากดเลข2ตัวละครเราจะยิงใส่ศัตรูทันทีนะครับดูกัน โคตรเท่ ซึ่งผลที่ตามมานะครับก็คือจะทำให้ศัตรูเสียหลักในขณะที่ตัวละครเราจะเข้าสู่สถานะล่องหนทันทีคือแบบอย่างเท่ดูอีกรอบนะครับ1 2 3โอ้ย ตัวละครเราจะอยู่ในสถานะล่องหนนะครับแต่ว่า ผมก็ไม่แนะนำให้ยิงต่อเลยนะครับอย่างเช่นถ้าหากว่า เรา ดึงศัตรู ผมหันมายิง ไม่ค่อยคุ้มนะครับเพราะว่าผมมองว่า skill นี้เนี่ยเป็นเหมือน skill กระโดดข้ามหัวเพื่อที่เราจะหนีนั่นเองนะครับนึกออกใช่ไหมผมจะลองทำให้ดูนะครับผมจะยิงสลิงแล้วผมจะหนีเลยนะครับ กดเลขหนึ่งแล้วผมไปเลย ผมว่ามันออกแบบมาใช้แบบนี้มากกว่า ถ้าหากว่าเรายิงใส่ศัตรูเนี่ยรีบหนีเลยเพราะว่าศัตรูมันจะแบบชะงักอยู่เปิดช่องให้เราหนีได้นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ skill 2ถามว่ามีประโยชน์ตรงไหนก็คือมันเอาไว้แบบ บางทีเราดักรอศัตรูนะครับผม แล้วเราแบบ ไม่อยากวางโดรน เราอยากแบบสมมติ skill โดรนผมใช้แบบหมดเลยอะ ผมใช้โดรนแบบจนเหลือแบบแค่หนึ่งอย่างเงี้ย มันเหลือน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นผมแบบไป ใช้ skill 2ดีกว่า แล้วก็ดักรอศัตรูแบบนี้นะครับ แบบสมมุติว่าตรงนี้เป็นจุด objective นะครับผมและศัตรูต้องมาแน่ๆผมว่ามาดักรอแบบนี้เลย ก็พยายามหาที่ที่โล่งๆสามารถที่จะใช้ในการ ยิงศัตรูได้ง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับการใช้ skill 2โอเค ทีนี้มาดูที่ skill 3กันนะครับผม skill 3ทำอะไรได้ผมบอกเลยนะครับว่า skill 3นี่เรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของ Narukami เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการใช้ skill 3ตัวละครเราจะสร้างอาณาเขตนะครับผมโยอิคิเทนไคกลางอาณาเขต <laughs> คือการกางอาณาเขตนะครับจะทำให้เราถ้าหากว่าอยู่ในวงเราจะหายตัวทันทีแบบนี้นะครับโคตรเท่ และความพิเศษของมันก็คือถ้าหากว่าเพื่อนร่วมทีมของเรายืนอยู่ในวงนั้นเพื่อนร่วมทีมของเราก็จะล่องหนด้วยนะครับผม เป็นอะไรที่โคตรอันตรายเลยนะครับโดยที่ถ้าหากว่าเล่นโหมด Extraction เนี่ยถ้าหากว่าเราไปยืนบนเขาและเปิดหายตัวล้วนนะครับผมศัตรูจะไม่เห็นเราเลยนั่นเองทั้งทีมเลยนะครับเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเพราะว่าถ้าหากว่าศัตรูเขาใช้อาวุธสไนเปอร์3คนเนี่ยและ ยืนอยู่บนเขาที่เรามองไม่เห็นนะครับโอกาสที่เราจะโดนซุ่มยิงมีสูงมากเลยนั่นเอง แต่ ถึงสกิลนี้จะเป็นสกิลที่ดีขนาดไหนนะครับมันจะเป็นสกิลที่การเล่น Narukami เราจะใช้เป็นอันดับท้ายสุดเลยนั่นเองนะครับเราจะใช้1ก่อนเสมอนะครับผม แต่ถ้าหากว่าสกิล1เราเริ่มแบบ cooldown เหลือน้อยผมจะใช้สกิล2แบบนี้ผมจะใช้สกิล2แต่ถ้าหากว่าแบบฉุกเฉินจริงๆเพื่อนเราจะตายเราจะพาเพื่อนหนีเรากดหายตัวแบบนี้ได้เลยศัตรูอาจจะบินผ่านเราไปโดยที่ไม่รู้ว่าเราหลบอยู่ตรงนี้นึกออกใช่ไหมครับผมเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งถ้าหากว่าคุณใช้สกิลนี้ถูกจังหวะนะครับคุณจะ save ชีวิตเพื่อนทั้งทีมได้ง่ายๆเลยนั่นเอง ซึ่งสกิลนี้ก็อยู่ไม่นานนะครับผมสังเกตว่าตรงเลข3มันเริ่มลดลงและมี cooldown 30 วิก็ค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นจะใช้แต่ละครั้งต้องเป็นจังหวะที่มันสำคัญจริงๆนั่นเองนะครับผม ครับตอนนี้คุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นความสามารถของ Narukami แล้วนะครับว่า มันน่ากลัวขนาดไหน <laughs> มันเป็นตัวละครที่ปล่อยไว้ไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมจะต้องมีฟอลคอนหรือว่ามีตัวละครอะไรที่ไปไล่บี้ Narukami นะครับไม่งั้นคุณจะโดนมันตอดเลือดเรื่อยๆและจะทำให้ทีมของเราเนี่ยหัวเสียมากๆเลยเมื่อมี Narukami ฝั่งศัตรูที่ยิงแม่นๆโอเคครับเรามาสรุปข้อดีข้อเสียกันนะครับข้อดีของ Narukami นะครับมันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกทั้งโหมด 66 และโหมด Extraction Shooter เลยโดยเฉพาะโหมด Extraction Shooter เนี่ยผมนับให้ Narukami เป็นหนึ่งในศัตรูที่อันตรายที่สุดในเกมเลยนะครับเพราะว่าบางทีเรากำลังยิงศัตรูอยู่ Narukami มาขึ้นเขาและแอบซูมเราไกลๆเนี่ยบางครั้งเราไม่รู้ตัวเลยนะครับเราคิดว่าแบบศัตรูมันยิงเราแรงแต่ไม่ใช่นะครับ Narukami มันยิงคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะครับและด้วยความสามารถของ Narukami ที่มันสามารถล่องหนได้นะครับผมกดเลข1จึงทำให้เขาสามารถที่จะแคมป์ได้นั่นเองนะครับเขาสามารถยืนรอที่ทางออกแล้วเวลามีคนกำลังมาออกเขาก็สามารถที่จะยิงคุณให้ขวัญเสียได้เพราะ damage ของ Narukami ด้วยการซูมมันแรงมากเลยนั่นเองนะครับต่อให้เป็นตัวละครระดับ heavy เนี่ยก็ไม่อยากโดน Narukami ยิงนึกออกใช่ไหมครับเพราะมันแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นจุดเด่นหลักๆของ Narukami เนี่ยมันคือการแคมป์การล่องหน การยิงระยะไกลที่โคตรแรงนะครับแต่ในขณะเดียวกันข้อเสียของ Narukami นะครับแน่นอนว่าสไนเปอร์ทุกเกมเลือดน้อยเกราะน้อยนะครับและไม่เก่งการสู้ระยะประชิดถ้าหาก Narukami โดนฟาลคอนเข้ามาสแกนและยิงสู้เนี่ย Narukami จะสู้กับฟาลคอนได้ยากมากเลยนั่นเองถ้าฟาลคอนคนนั้นเก่งนะครับ โอเคครับนี่ก็คือตัวละครสไนเปอร์ล่องหน Narukami นะครับเป็นศัตรูที่อันตรายมากๆและถ้าหากว่าคุณเจอมันและไม่มีตัวแก้ทางเนี่ยจะทำให้เกมนั้นของคุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากเลยนะครับออกที่โล่งที่ไรนี่โดนยิงตลอดนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถามว่าแนะนำให้ผู้เล่นใหม่เล่นไหมก็แนะนำนะครับแต่คุณผู้ชมจะต้องสวมวิญญาณของสไนเปอร์เข้าไปในตัวนะครับผมคือคุณผู้ชมต้องสวมวิญญาณสไนเปอร์ก็คือต้องยิงและย้ายจุดนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าคุณคิดจะเล่น Narukami และคุณยิงอยู่ที่เดียวไม่ย้ายไปไหนเลยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ work แน่นอนนะครับคุณผู้ชมจะต้องเต็มที่ยิง2นัดแล้วย้ายจุดนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ย เขาหาเราไม่เจอเพราะว่าเรามีการแบบย้ายจุดหลังยิงตลอดเวลาผมเลยบอกว่าคุณผู้ชมเลยจะต้องสวมวิญญาณการเป็นสไนเปอร์นั่นเองนะครับผมต้องยิงและย้ายจุดนะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่สนใจและเข้ามาดูและหากว่ามีเทคนิคอะไรที่ผมยังไม่ได้พูดไปในคลิปนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์บอกได้เลยนะครับถ้าหากว่าชอบเกม Mecha Break นะครับและสนใจคลิปรีวิวตัวละครตัวต่อไปก็สามารถกด Subscribe ไว้รอได้เลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ผมต้องใส่โล่ตัวเอง อุ้ย
เข้าไปใกล้ขึ้นก็ได้นะ
ไม่ถ้าเอาไปใกล้ขึ้นมันจะขึ้นเตือนว่ามันกำลังโดนล็อกอยู่
อ๋อ
โอ้ยพี่หน้ากากครึ่งหลอด
ไปเก็บ
ไม่โดนโดน
ตาย
งานกันเลยมะ เก็บงานเก็บงานลุย
ไม่โดน
ตายสวยสวย
ตายตาย
มาแล้วจ้า
เขาไม่รู้ตัวเหรอว่าเขาโดนยิงเนี่ย
ถ้ามันไกลมากๆแบบมันไม่ขึ้นว่าเราล็อกอะอีกฝั่งก็ไม่รู้ว่าโดนล็อก โอ้เบลคิน
เนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
โอ้ยตาย
ตายแน่นอน
วางเต็มที่
ไม่รู้ที่ไหน
เบิร์นเลือดมันอยู่
โอเค
ตายตายตายเอาคุยได้อยู่ที่เอาคุยได้อยู่